สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand อยู่กันกับ All New Honda Civic ตัวนี้จะเป็น EL Plus นะครับ ซึ่งจะเป็น ออปชั่นตัวกลางนะครับ ระหว่างตัวล่างกับตัวท็อป โดยจะมีราคาอยู่ที่ 1,009,900 บาทนะครับ ครับซึ่งจะเทียบจากออปชั่นที่ได้มานะครับ เพิ่มแค่ 45,000 บาทนะครับ จากรุ่นล่างนะครับ EL ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่ามีออปชั่นที่เพิ่มขึ้นมาพอสมควรและเป็นออปชั่นที่เราไม่สามารถที่จะไปใส่เองในราคานี้ได้นะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับว่า มีอะไรเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ สำหรับรูปโฉม ด้านหน้านะครับก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็เหมือนกับ EL นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะครับ ตัวท็อปจะเป็น LED Full LED นะครับ ก็ไฟล่าง สปอตไลท์เนี่ยก็ยังเป็น LED แล้วนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่า สวยงาม ในแบบราคาที่ไม่ต้องจ่ายสูงมากนักนะครับ สำหรับล้ออลลอยของรุ่น EL EL Plus นะครับจะมาพร้อมกับล้อขนาด 16 นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้เป็นยางดันลอปนะครับ ให้ยางมา 215 55 R16 นะครับ ก็ ลวดลายก็จะเป็น ลายสีเงินเงาๆนะครับ แล้วก็ข้างๆจะเป็นสีเทาๆนะครับ ซึ่งก็ รูปแบบนี้ก็คือทาง Honda ก็จะใช้แบบนี้มา ตลอดเหมือนกันนะครับ และสำหรับ Honda Civic ใหม่ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝน ดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งตัวฉีดน้ำนะครับจะอยู่ที่บริเวณก้านปัดเลยนะครับ เวลาเราปัดแล้วอาจจะไม่ค่อยเลอะเทอะนะครับ น้ำมันจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ปาดไปเลยนะครับ ก็ทำให้ เวลาวิ่งไปไหน ก็จะดูมีความปลอดภัยแล้วกระจกเราจะเคลียร์มากขึ้นนะครับ และอีกออปชันที่ขาดหายไปนะครับก็คือ Honda Lane Watch นะครับจะไม่มีในรุ่น EL กับ EL Plus นะครับจะเห็นว่ากระจกด้านข้างซ้ายเนี่ยจะโล่งๆ ไม่มีตัวกล้องโผล่มานะครับ มากันที่ด้านท้ายบ้างนะครับ จุดโดดเด่นก็คือไฟท้ายที่เป็นรูปทรงใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับ ก็ เรียกว่าใช้ชุดเดียวกันนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ VTEC Turbo นะครับที่ บ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ที่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนหลังเนี่ยก็จะดูแบบคลีนๆนะครับ ไม่มีสปอยเลอร์แบบตัวของ RS นะครับ ก็ดูแล้ว ก็เป็นรถใช้งานคันหนึ่งแหละครับ ส่วนตรงที่ครีบฉลามเนี่ยในรุ่น EL Plus กับ EL เนี่ยเขาจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับ ถ้ารถสีขาวก็จะเป็นสีขาว ถ้ารถสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นรถสีดำก็จะมาในแนวดุดันแบบนี้นะครับ ปลายท่อเสียงสองข้างนะครับ จะถูกซ่อนอยู่ใต้กันชนนะครับ ซึ่งก็ ผมว่าถ้าเอามาตกแต่งเพิ่มเติมนี่ก็ สบายเลยนะครับให้ความสวยงามสปอร์ตดุดันเลยครับเพราะว่าออก2ท่อแล้วนะครับแค่เปลี่ยนปลายใหม่นะครับแล้วก็ทำกันชน ชุดแต่งแค่นี้ก็จะหล่อในสไตล์ของเราแล้วครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับดิสเบรกนะครับคือคันนี้เป็นดิสเบรก4ล้อมาให้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานกันได้อย่าง สบายใจและมั่นใจนะครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์ของ All New Honda Civic ใหม่ตัว EL กับ EL Plus นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันหมดนะครับก็คือเป็น 178 แรงม้ากับ 240 นิวตันเมตรนะครับ ที่สามารถเติม E85 ได้ด้วยนะครับในโฉมนี้เรียกว่าเอาไปปรับจูนหรือเอาไปใช้งานได้สบายและจึงทำให้รถคันนี้มีอัตราภาษีที่ ถูกลงนะครับทำให้ตัวรถราคาไม่ได้แพงไปกว่ารุ่นเดิมนะครับ ที่สำคัญครับภายในเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับเช่นก้านสูบ ลูกสูบนะครับตัวการปิดเปิดวาล์ว IDI เสียนะครับ ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเห็นว่า ค่อนข้างจะเป็น สายไฟอะไรระยงระยางนะครับก็จะเป็นอีก สไตล์หนึ่งแหละครับที่เราต้องยอมรับนะครับเพราะปกติแล้วเขาจะมีฝาปิดให้แต่รุ่นนี้ไม่มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตรงฝาเครื่องเนี่ยจะมีเขียนแค่ Honda ซึ่งตัวเก่าเนี่ยจะมีเขียนเป็น Earth Dream อะไรมาให้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับก็แต่ว่าก็คือตัวเครื่องเนี่ย ได้รับการพัฒนามาจากรุ่นเดิมนะครับเอาเป็นว่าขับขี่ได้สนุกและดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ ครับสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของตัว EL Plus นะครับ ก็มีความกว้างขวางเช่นกันนะครับก็เนี่ยสุดเอื้อมอย่างที่บอกนะครับ สุดเอื้อมด้านหลังจะมีคานเหล็กนะครับคานเหล็กกั้นไว้ทำให้ตัว Civic ใหม่ตัวนี้เป็นรุ่นซีดานเนี่ยไม่สามารถพับเบาะได้นะครับ รุ่นนี้จะมียางอะไหล่มาให้นะครับแล้วก็มีเครื่องมือมาให้นะครับก็เรียกว่าสบายใจกันไปนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นชินกับการใช้ชุดปะยางนะครับ ก็กว้างขวาง กว้างมากแหละครับผมว่าใส่ของได้เยอะนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับตัว EL Plus ตัวนี้กันครับว่า เขาจะขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน Honda Civic EL Plus นะครับซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ จะมีออปชั่นอยู่กลางๆครับ จะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับ 40,000 กว่าบาท จากรุ่นล่างขึ้นมาเพื่อได้รุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าจะเพิ่มจากรุ่นนี้ไปเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะต้องจ่ายเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งก็ ผมว่า ถ้าแมวไม่ได้ต้องการใช้เทคโนโลยีอะไรมากมายนะครับผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าตัว Honda Sensing นะครับจะมีมาครบเหมือนตัวรุ่นท็อปเลยนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเราจะลองใช้ตัว Adaptive Cruise Control ที่ใช้ในเมืองได้ด้วยรุ่นนี้ใช้จนถึงจุดหยุดนิ่งได้นะครับ กดปุ่มที่พวงมาลัยนะครับที่ตรงปุ่มด้านขวานี้นะครับแล้วก็ปุ่มเซตนะครับ ตอนนี้เขาก็จะจับรถคันหน้านะครับ จับรถคันหน้า แล้วดีอย่างนะครับคือเราสามารถเติมคันเร่งได้ด้วย เติมเร่งปุ๊บพอเราปล่อยเขาก็จะกลับมาอยู่ที่ความเร็วที่เราตั้งนะครับสมมติเนี่ยเราตั้งไว้ที่48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสมมติรถ คันหน้าเข้าไปไกลละเข้าไปเร็วกว่าเราเราก็เติมคันเร่งตามเขาได้แต่ก็ยังกลับมาอยู่ที่ความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ หรือจะใช้วิธีหนึ่งก็คือตั้งเผื่อไว้ก็ได้ครับเพราะยังไงเขาก็ไม่ไปเร็วคันหน้าแล้วเพราะเราตั้งให้ตามคันหน้านะครับ หน้าจอของตัวนี้จะเป็นหน้าจอธรรมดานะครับเป็นหน้าจอ7นิ้วนะครับทั้ง2อันเลยนะครับไม่เหมือนตัว RS นะครับแล้วมาตรวัดด้านนี้จะเป็นอนาล็อกข้างนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับเนี่ยรถจอดเองแล้วนะครับ เขาก็จะจอดเองปั๊บ แล้วเขาจะแจ้งที่หน้าปัด ว่าเป็น stop นะครับ จะอยู่ที่ตรงกลางอย่างเดียวเลยนะครับอย่างตัว RS จะมีจอข้างนี้ได้ด้วยอันนี้คืออย่างที่บอกข้างนี้เป็นเข็มอนาล็อกดั้งเดิมเลยแบ่งซีกเป็นข้างนี้เป็นดิจิตอลนะครับ การเลือกระยะห่างระหว่างคันหน้ากับเราเนี่ย ก็เลือกได้ที่นี้เช่นกันตำแหน่งการพวงมาลัยเนี่ยตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยเหมือนกันเลยพวงมาลัย แทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ไม่มี paddle shift นะไม่มี paddle shift นะครับ ก็ เรียกว่าเนี่ยเราก็รอนะครับ เดี๋ยวพอคันหน้าเคลื่อนที่ เขาก็จะเตือนเรานะครับ ซึ่งแต่ก่อนน่ะ มันก็แค่ต้องรู้ตัวเองไม่ต้องให้เขาไม่มีระบบเตือนนะครับไม่มีระบบเตือนอันนี้คือเตือนเป็นไอคอนเป็นโลโก้ด้วยแล้วก็เตือนเป็นเสียงตึ้งขึ้นมานะครับ ก็มีความสะดวกสบายใช้ได้นะครับ ภายในของห้องโดยสารก็เหมือนกันกับ RS นะครับต่างที่จอเนี่ยที่บอกแล้วก็จุดชาร์จเนี่ยไม่มี wireless charge แล้วก็ตัวชาร์จตรงนี้จะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับตัวเสียบ USB เนี่ยเหลือตัวเดียวนะครับ ของรุ่นท็อปจะมี2ตัวนะครับตรงนี้ยังมีมาเหมือนเดิมนะครับ คันเกียร์ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างนะครับก็คือคันเกียร์ตัวนี้จะเป็น เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S และเกียร์ L นะครับ ปุ่มตรงนี้จะไม่มีการเลือกโหมด มีเฉพาะในรุ่น RS นะครับ แล้วก็ ปุ่ม Econ จะมาอยู่ที่ตรงนี้แทนนะครับ อย่างตอน RS เขาจะอยู่ในปุ่มเลือกฟังก์ชันเลย Econ Normal Sport นะครับ แต่อันนี้ Sport จะอยู่ที่คันเกียร์แทนนะครับ ไม่ได้แยกออกมา แต่ยังได้เบรกมือไฟฟ้าและเบรกโฮมาเช่นเดิมนะครับ มีที่วางแก้วเรียบร้อยนะครับ การปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ก็เช่นกันเหมือนกันแหละ ตรงนี้กลับมาที่เดิมนะครับ ก็คือสามารถปรับ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ได้ที่จากตรงนี้เลย ผมว่าสะดวกดี มันรวมศูนย์ดีครับ ไม่ต้องไปกระจายกดมาก แล้วก็ไม่ต้องเข้าเมนูเยอะมากนะครับ สำหรับเรื่องวิทยุอาจจะดู ไม่ทันสมัยนะครับ ไม่ทันสมัย แต่ว่าผมชอบแบบนี้นะ ผมว่าต้องมีคนชอบแบบผมสำหรับคนที่ชอบฟังข่าว ฟังวิทยุ มีดีเจมีอะไรให้เราฟังเนี่ย การเลือกคลื่นเขาอ่ะ มันสามารถหมุนได้ที่ตรงนี้เลยเนี่ย หมุนได้เลยนะครับ หมุนไปทีละ 0.05 ไปได้เรื่อยๆ ละเอียดด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีคลื่นวิทยุที่เราเลือกมันไม่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ชัดเจนพอที่จะ ระบบออโต้จะจับได้แล้วก็ปรับเลยนะครับ ก็ถือว่า ดีผมชอบอย่างนี้นะ แต่การเชื่อมต่อเขาก็ทำได้นะ Apple CarPlay ทำได้แบบต่อสายนะครับ ได้อย่างเดียว Apple CarPlay นะครับเขาก็ยังทำได้ปกติไม่ใช่ปัญหา ก็พอเชื่อมต่อแล้วก็ทำงานได้ แบบนั้นนะครับ ปุ่มปรับอุณหภูมิตรงนี้ไม่สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ ก็ปรับอุณหภูมิขึ้นลงได้นะครับ เป็นปุ่มหมุนธรรมดาเหมือนกันเลย ปุ่มคล้ายๆกันแหละครับ ธีมเหมือนกันไอความเป็นเอกลักษณ์ของหน้าจอนี่ก็เหมือนกันตอนนี้รถคันหน้าเคลื่อนที่แล้วเขาจะมีเสียงเตือนนะครับเราก็เหยียบคันเร่งนะครับ หรือจะใช้วิธีกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ กดปุ่มขึ้นนะครับ เลื่อนปุ่มขึ้นก็ไปละนะครับ สบายๆพอแตะออกแล้วเราก็เฉยๆประคองพวงมาลัยไปนะครับ อีกระบบหนึ่งที่มีมาก็คือระบบเนี่ยฮะ lane keeping ตัวนี้ครับ ก็ เขาจะพยายามจับเลน ถ้าเขาจับเลนได้นะครับ ระบบทำงานก็คือเขาจะพยายามประคองเราให้อยู่ในเลนนะครับ ถ้าเป็นเส้นทางโค้งที่ไม่เยอะมากเนี่ยเขาก็จะไปตามเลนนะครับ เขาจะพยายาม ไปตามเลนที่ช่องทางจราจรนั้นนะครับ เพราะว่า ตัวเซ็นเซอร์มันจะอ่านเส้น แต่บ้านเราเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ บางทีเส้นมันเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งเส้นเก่าเส้นใหม่ อันนี้ก็ เราก็ต้อง ขับขี่ด้วยตัวเองนะครับ ควบคุมด้วยตัวเองด้วยนะครับ อันนี้เป็นระบบช่วยนะครับ เป็นระบบช่วย อย่างที่บอกครับ พอเขาเจอเรา เผลอหรือว่า หลุดออกนอกเลนอย่างเงี้ยกำลังมีทิศทางที่ว่าจะหลุดออกนอกเลนหรือไปเหยียบเส้นเนี่ยเขาจะไปค่อยแต่งเข้ามาค่อนข้างนุ่มนวลเลยนะครับ ค่อนข้างนุ่มนวล ก็ช่วยได้ผมว่าเป็นระบบที่ดีนะ ระบบตัวนี้ผมว่าเปิดใช้ไว้Adaptive Cruise Control ก็เปิดใช้ไว้ก็ดีกันเผลอเลยเพราะว่าเนี่ย มันก็หยุดเองนะครับอย่างบางคนชอบทำบางทีก็ห้ามไม่ได้นะครับว่าจะไปหยิบของหยิบอะไรบางทีเผลอนะครับ หรือทำกิจวัตรอย่างอื่นมันอาจจะเผลอได้นะครับ ก็เป็นตัวช่วย ใช้เป็นตัวช่วยดีกว่าเพราะแต่ยังไงเราก็ต้องขับขี่ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังนะครับ ถือว่าเขามีมาช่วยเนี่ยเวลาหยุดก็หยุดเนี่ยเราผมไม่ได้เหยียบเบรกเลยไม่ได้เหยียบ ครับสำหรับตอนนี้เราก็กำลังมาทดลองขับ All New Honda Civic นะครับ รุ่น EL Plus นะครับซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะฮะ ภายในคล้ายๆกันมีลูกเล่นต่างกันนะครับอันนี้ก็จะมีน้อยกว่านะครับ ระบบความปลอดภัย Honda Sensing มีมาให้เหมือนกันนะครับ มีการเตือนมีการอะไรเงี้ยครับ ระบบช่วงล่าง ที่ขับมา รู้สึกว่าตัว EL Plus เนี่ยจะ นุ่มนวลกว่าตัว RS นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ เวลาเจอขอบถนนเจอเนิน ลูกกระโดดที่ดักความเร็วเงี้ยฮะจะรู้สึกว่ามันนุ่มกว่านะครับ การขับขี่เดินทาง เรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ ให้ความรู้สึกไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับ แต่เวลาที่เราขับด้วยความเร็ว แล้วเข้าโค้งแรงๆหน่อยก็จะมีอาการด้านท้ายอยู่บ้างนะครับก็มีโยนๆอยู่นิดๆนะครับ ตามสไตล์นะครับเพราะว่า ผมว่าเขาเซตมาเน้นความนุ่มนะครับนุ่มพอเจอ เลี้ยว เยอะๆนะครับโค้งเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้างนะครับแต่ก็ต้องความเร็วสูงนะครับต้องความเร็วสูงหน่อยนะครับขับใช้งานปกติก็ อาจจะไปไม่ถึงตรงนั้นหรอกนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราขับมานี่ก็คือความรู้สึกในการขับของ EL Plus เนี่ยก็ ไม่ได้ต่างมากนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวเดียวกันอัตราเร่งผมว่าเหมือนกันนะครับอัตราเร่งเหมือนกันน้ำหนักพวงมาลัยการควบคุมต่างๆตัวเบาะนะครับ นั่งสบาย เหมือนกันเพราะว่าตัวเบาะของ EL Plus เนี่ยเขาจะเป็นรูปทรง เดียวกันมีตัว ทำมาเรียกว่าออกแบบมาเหมือนกันแต่ว่าวัสดุ อันนี้จะตรงกลางจะเป็นหนังเหมือนหนังรูๆครับ หนังรูๆแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ของ RS เนี่ยเขาจะออกแนวสปอร์ตจะคล้ายๆหนังนิ่มๆกำมะหยี่ Alcantara อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ความรู้สึกในการนั่งอาจจะเหมือนกันแต่ว่าผิวสัมผัสที่เรานั่งลงไปอ่ะ จะไม่เหมือนกันนะครับความนุ่มความอะไรเงี้ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับ ความแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่าตัว RS น่ะปุ่มสปอร์ตปุ่มอะไรเขาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่สำหรับตัว EL Plus ปุ่ม สปอร์ตไม่มีนะครับจะอยู่ที่คันโยก ซึ่งผมลองขับมาเนี่ยผมรู้สึกเลยว่า ผมว่าเหมือนกันผมคิดว่าเหมือนกันยังไม่ได้วัดขนาดละเอียดแต่ผมคิดว่าเหมือนกันเพราะว่าพอเราเข้าตัว โยกคันเกียร์มาที่ S แล้วเนี่ยมันก็ดึงรอบลงคือลักษณะจะเหมือนกับการเลื่อนปุ่มไปที่ โหมดสปอร์ตนะครับ ของตัว RS นะครับซึ่งผมคิดว่าก็ ใช้งานคนละแบบนะฮะแต่ผมว่าฟังก์ชันใช้งานคนละแบบแต่ว่า จุดหมายปลายทางก็คือให้อัตราเร่งที่ดีนะครับให้อัตราเร่งที่ดีขับขี่ได้สนุกนะครับเนี่ยพอเป็นสปอร์ตแล้วคันเร่งมันก็ไวขึ้นนะครับ พอคันเร่งไวขึ้นก็ขับขี่ได้สนุกนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปเร็วมากมายอะไรช่วงล่างเหลือเฟือนะครับเหลือเฟือ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ได้ขับเร็วเกินไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นขาซิ่งขับเร็วมากๆมันก็ มีอาการอย่างที่บอกแหละครับแต่ถ้าขับใช้งานทั่วไปก็ยังอยู่ในการควบคุมและให้ความมั่นใจอยู่ดีนะครับ ครับหลังจากที่เรา ได้ขับ เจ้า Civic EL Plus ตัวนี้มาแล้วนะครับก็ต้องขอบอกว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า feeling การขับ รวมๆแล้วก็แทบจะเหมือนกับตัว RS นะครับ ที่รู้สึกแตกต่างก็จะมี ช่วงล่างจะนุ่มกว่านิดๆนะครับช่วงล่างจะนุ่มกว่านิดๆอาการท้ายโยนท้ายไหล ถ้าเข้าโค้งแรงๆถ้าขับซิ่งๆก็ยังมีอยู่นะครับ ระบบ Honda Sensing ก็มีมาให้ใช้งานแบบครบครันเลยนะครับเหมือนกันเลย ภายใน ก็จะแตกต่างกันที่ลูกเล่นนะครับลูกเล่น ออปชันเล็กๆน้อยๆเบาะ ที่จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับ เราขับในเมืองเนี่ย ขับ วนไปวนมาอยู่เงี้ย วันนี้รอบนี้เราไม่ได้ขับแบบว่า เหมือนตอนที่เราเอา RS ไปขับนะครับวันนี้เราขับแบบเรื่อยๆไปเปื่อยๆขับแบบใช้งานนะครับขับแบบใช้งาน ตัวเลขที่ได้ขึ้นมา ขับแบบในเมืองที่ ในสภาวะบางเส้นก็โล่งบางเส้นก็ติดเหมือนกัน ตัวเลขที่มีขึ้นมานี่ก็อยู่ที่ประมาณตอนนี้อยู่ที่ 13.3 นะครับ ก็ตัวเลขก็ถือว่าทำได้โอเคนะถ้าออกทางไกลอ่ะผมว่าอย่างที่ผมเคยบอกแหละว่า15ขึ้นได้แน่ๆนะครับถ้าออกทางไกลนิ่งๆวิ่งตามปกติ กฎหมายกำหนดอะไรเงี้ยผมว่าได้ไม่ยากนะครับ สำหรับอัตราเร่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่า เป็นจุดเด่นของ Civic รุ่นนี้เลยไม่ว่าจะอยู่ในโฉมไหนเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ EL Plus ขับได้สนุกต้องเลื่อนคันเกียร์มาที่ ตัว S นะครับ เขาจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ที่ตัว คอนโซลได้นะครับ ระบบเครื่องเสียงที่ให้มา คุณภาพเสียง พอใช้นะครับคุณภาพเสียงพอใช้แต่ที่ชอบก็คือการปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มง่ายๆไม่ต้องเข้าเมนูลึกอันนี้ชอบนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงอย่างที่บอกว่าแค่พอใช้นะครับ หน้าจอที่ได้เล็กลงมา ก็สามารถบอกฟังก์ชันต่างๆการทำงานของ Honda Sensing ก็บอกได้หมดนะครับ แต่ว่าด้านเรือนไมล์เนี่ยเข็มไมล์เนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อกตรงนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับก็ถือว่าใช้งานได้แหละนะครับถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินเพิ่มไปรุ่นท็อปนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ก็ขอสรุปแบบนี้แล้วกันว่า ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังสนใจตัว Civic ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วคิดว่าอยากจะได้ลดราคาต่ำล้าน แล้วไปมองที่ตัว EL ก็แนะนำว่าลองไปลองคิดคำนวณดูนะครับเพราะว่าถ้าจาก EL เพิ่มมาเป็น EL Plus เนี่ยมันเพิ่มเงินประมาณ 40,000 กว่าๆนะครับ เมื่อไปหารในจำนวนการผ่อนนะครับ ต่างๆนานาเนี่ยมันจะเพิ่มกันไม่เยอะแต่เราได้ออปชันออกมาเพียบเลยเบาะไฟฟ้าก็ได้นะครับ ได้มาจากตัว EL เยอะมากนะครับซึ่งผมว่าคุ้มมันเป็นออปชันที่เราไม่สามารถที่จะ ไปติดตั้งเพิ่มได้ต่างหากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เพราะคิดว่าผมว่ารุ่นนี้แหละน่าจะเป็นรุ่นที่คนได้รับความสนใจมากที่สุด เพราะว่าถ้าอย่างขาซิ่งขาแต่งบางทีเขาอาจจะไม่อยากได้ลูกเล่นการเล่นอะไรมากมาย เอารถมาเพื่อเอาความแรงของเครื่องยนต์มาปรับเซตใหม่นะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนช่วงล่างใส่ part ตามสไตล์ของเขาผมว่ารุ่นนี้คุ้มค่านะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าสนใจก็สามารถนำไป ถ้าสนใจก็สามารถไปทดลองขับไปชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมได้เลยนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากช่อง YouTube Channel ของ AutoThailand ด้วยนะครับก็ไปกด Subscribe ติดตามไว้เผื่อมี เนื้อหามีรีวิวอะไรน่าสนใจสำหรับคุณก็ สามารถรับชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ